ค่ะ สวัสดีนะคะ นี่คือถนนคนเดินค่ะ ถนนคนเดินชัยภูมิค่ะ นี่ อยู่ในศูนย์ราชการเพิ่นนะคะเฮาก็หาเฮาสิมาทงมาเที่ยวเนาะมาหาซื้อคงซื้อของเฮาก็เลยต้องหาหม่องจอดรถค่ะ อยู่หม่องนี้ค่ะยาวอาลาดของกินเพิ่นหลากหลายให้เลือกค่ะ ถือว่าเยอะมากนะคะ อันนี้ถนนคนเดินเราจะจอดก่อนเพื่อจะเข้าก่อนที่จะเข้าที่พักนะคะเฮาก็หาหม่องจอดให้ได้ค่ะ แต่ว่าหม่องนี้เขาสิยากเติบอยู่ค่ะ เพราะว่าบ่มี ทางปิดทางเข้าทางออก ยากเติบอยู่เพราะว่าเฮามาค่ำ นี่ถนนคนเดิน ถ่ายรูปให้เมืองที่สวยค่ะ มองนี้รถติดพอดีเลยเห็นบอกว้าว เดี๋ยวเราจะไปดูถนนหาที่จอดกันนะคะ ดิฉันจอดรถออกมาเยอะมากเลยนะคะ ตรงไปค่ะมาหาหมองจอดรถยากแฮงเพราะว่าช่วงนี้คนหลายค่ะเขาปกติหันเข้ามาถนนคนเดินเขาจะมาแต่เว้นนะคะ อันนี้เขามาซาโพด ก็เลย เฮ็ดให้หม่องจอดรถหายาก อันนี้เป็นเทศบาลเมืองเพิ่นนะคะ เทศบาลเมืองชัยภูมิค่ะ อ๋อ ทางนี้เดินได้มุมเมืองจอระมุนีก็หลายเห็นบ่ เดี๋ยวพาไปเลาะค่ะ เฮาสิไปหาหม่องซื้อกับข้าวนะคะ อันนี้ก็เป็นเสื้อผงเสื้อผ้า ข้าวไข่ข้นทะเล เอาใส่แบบนี้นะ อ๋ออันนี้ใช่ไหมโอเค อันนี้เปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยว อันเดียวค่ะ 20เนาะ น้องหญิงรอพ่อแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ